จากอาร์เซนอลไปต่อที่ความเคลื่อนไหวของทีมเรือใบสีฟ้าและก็การซื้อขายนักเตะกันบ้างครับล่าสุดนั้นทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เล็งเป้าหมายไปที่โรนัลดินโญ่ครับอดีตนักเตะทีมชาติบราซิลและก็ศูนย์หน้าทีมชาติบอสเนียครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังเล่นบททีมเจ้าบุญทุ่มเหมือนเดิมครับล่าสุดแม้ว่าคาร์ลอสเตเบสจะยินยอมค้าแข้งในถิ่นซิตี้ออฟแมนเชสเตอร์ต่อไปแล้วแต่ทีมเรือใบก็ยังผุดโครงการเสริมทีมต่อไปโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้าโดยเป้าหมายคนล่าสุดได้แก่โรนัลดินโญ่ครับซึ่งเพิ่งกลับมาติดทีมชาติบราซิลอีกครั้งและก็เป็นอดีตนักเตะยอดเยี่ยมของโลกสังกัดสโมสรเอซีมิลานครับโดยที่ปีศาจแดงดำนั้นมีสลาตันอิบราฮิโมวิช โรบินโย อเล็กซานเดร์ปาโต และฟิลิปโป อิซากิในแดนหน้าอยู่แล้วครับแต่ล่าสุดก็ยังได้ตัวอันโตนิโอ คาซาโนศูนย์หน้าจอมฉาวจากซามโดเรียเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งรายทำให้โรนัลดินโญ่นั้นแทบไม่มีประโยชน์ในทีมปีศาจแดงดำและอาจจะย้ายทีมในช่วงตลาดนักเตะเปิดรอบสองต้นปีหน้าครับ สำหรับเพลย์เมเกอร์คนดังอยู่ในวัย สามสิบ ปี ยิงให้มิลานไป สิบห้า ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้วขณะที่สัญญาของโรนัลดินโญ่จะหมดลงในเดือนมิถุนายนปีหน้าซึ่งแมนซิตี้แม้จะไม่ต้องเสียค่าตัวแต่อาจต้องทุ่มค่าเหนื่อยให้ดาวยิงสูงสุดของบราซิลถึง เจ็ดล้านห้าแสน ยูโรหรือประมาณ สามร้อย ล้านบาทครับ นอกจากนี้แล้วโรเบโต มัน ชินีแล้วก็ชิค
But the next goal went to Wolfsburg in the fifty-fourth minute.
มันซูเจ้าของทีม แมนเชสเตอร์ ยังสนใจที่จะดึงเอดิน ดีเซโกศูนย์
Dzeko's equalizer was his ninth goal of the scorer.
หน้าทีม ชาติบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาจาก
Edin Dzeko gave Wolfsburg a valuable point and halted their slide down the table.
สโมสรวอฟบวกใน เยอรมนี โดยการ ซื้อสัญญา ที่มีมูลค่าสูงถึง สามสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์หรือ
A goal from last season's top scorer.
ประมาณหนึ่งพันหกร้อยล้านบาทครับ ขณะที่เอ็มมานูเอล อาเดบายอศูนย์หน้าชาวโตโกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็บอกปัดข้อเสนอของอัฟลัมแกรนที่จะยืมตัวไปช่วยเวสต์แฮมดิ้นรนหนีการตกชั้นโดยดาวยิงทีมชาติโตโกยังหวังว่าทีมม้าลายยูเวนตุสในอิตาลีจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมปีหน้านอกจากนี้แมนซิตี้ยังมีแผนที่จะปล่อยปลัวสองศูนย์หน้าอย่างโชชาวบราซิลและโรเก้ซานตาครูสดาวยิงทีมชาติปารากวัยออกจากทีมในช่วงตลาดเปิดรอบสองต้นปีหน้าอีกด้วยครับ